สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่ตุ๋นไมโครเวฟกันค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ก็มี หมูสับ หอมแดง ตังฉ่าย กุนเชียง เห็ดหอม น้ำซุป แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ
เราจะตีไข่ก่อนครับ เราจะตีไข่ให้เข้ากันก่อนครับ
เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ บ้านใครมีอะไรก็ใส่ตามชอบเลยค่ะ
ใช้ไมโครเวฟมันจะไวกว่าที่เราเอาไปนึ่งครับ นึ่งมันจะใช้เวลานานกว่า เราจะใส่หมูสับลงไปครับ หอมแดง ตังฉ่าย แล้วก็เห็ดหอมกับกุนเชียง เราจะใส่น้ำซุปลงไปครับ ต่อไปเราจะมาปรุงรส รสนิดหน่อย ซอสฝาเขียว มันหอย นิดนึง เราจะใส่น้ำมันงาไปนิดนึงครับ น้ำมันงามันจะทำให้หอมขึ้น
ปรุงรสตามใจชอบแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเข้าไมโครเวฟกันค่ะ เวฟประมาณ 15 นาทีนะคะ
ไม่ถึง
เราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ใช้ไฟแรงค่ะ จับเวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
หลังจากที่เราเวฟไปประมาณ 15 นาทีครับ เรามาเช็คดูว่าสุกไม่หรือไม่สุก ถ้าสุกมาน้ำจะใสครับ ถ้าไม่สุกน้ำจะขุ่น ไมโครเวฟแต่ละเครื่องความร้อนไม่เท่ากันครับ เครื่องเก่าของผมเนี่ย เวฟไม่ถึง 10 นาทีก็สุกแล้ว แต่เครื่องนี้มันร้อนช้า เสร็จแล้วครับ ไข่ตุ๋นไมโครเวฟ ขอบคุณที่ทนดู อร่อยแบบไม่แพง